โลสุกายอยู่กับผม JX Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ยินดีต้อนรับสู่เกม Modern Warship กับ part ของญี่ปุ่นทั้ง part นะครับ น่าจะมีแบบเยอะมากเลยเผลอๆเดือนนี้อาจจะมีเรือถึง 5 ลำด้วยกันที่เป็นญี่ปุ่นเข้ามานะครับ อาวุธก็ด้วยเช่นกัน อย่างแรกนะครับที่ทำการรีวิวเลยสำหรับ part นี้ก็คือเจ้านี่เลยครับสำหรับ F2 Super Kai ใครรู้บอกผมทีนะฮะช่วยบอกความรู้กับผมทีว่าเจ้านี่เนี่ยมีเครื่องบินจริงๆเกิดขึ้นบ้างไหมเพราะว่าผมพยายามหาข้อมูลได้ให้แล้วนะครับซึ่งเกิดขึ้นจริงๆมีแค่ F2 ธรรมดาเท่านั้นเอง นะฮะ F2A F2B นะครับแล้วก็XFX อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นรุ่นที่บอกถึงว่า F2 เนี่ยเขาจะมี1ที่นั่งกับ2ที่นั่งนะครับอย่างอันนี้จะเป็น F2 น่าจะเป็นตระกูล A นะครับเพราะว่ามีที่นั่งเดี่ยวนะฮะแต่เป็นซูเปอร์ไคด้วยนั่นเองซึ่งอาวุธของเขาต้องล้ำสมัยแน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นเครื่องบินที่มีอาวุธแบบเดียวกับเขาเรียกว่าโมเดลคล้ายๆกับทาง F-16 นั่นเองนะครับสำหรับ F-16 เขาจะบอกว่าจะเป็น F-16C นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะซึ่งจะเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกเดียวกันเลยแต่ต่างกันด้วยขนาดของเขานั่นเองนะครับหน่อยหนึ่งซึ่ง F2 Super Kai หรือ F2 ปกติเนี่ยนะฮะจะใหญ่กว่ามากกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแต่ได้ทำการอ่านแล้วก็ศึกษามาคร่าวๆเนี่ยสำหรับ F2 Super Kai เหมือนกับว่ามันไม่ได้ถูกผลิตขึ้นเพราะว่าเขาเปลี่ยนจากการซื้อ F2 ทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วเปลี่ยนไป หลังจากที่มันไม่ได้ตามเวลาเนาะเขาก็เปลี่ยนไปซื้อ F35 นะครับ Lightning 2 นะครับทั้ง F35A แล้วก็ F35B เลยซึ่งซื้อมารวมๆ100 กว่าลำนะฮะซึ่งตอนนี้มีส่งมอบแล้วบางส่วน ก็อย่างที่เห็นว่าญี่ปุ่นมีเขี้ยวเล็บที่ทันสมัยนะครับเพื่อจะได้เครื่องบินขับไล่และจู่โจมที่โหดที่สุดในโลกณขณะนี้ต้องบอกจริงว่าสำหรับเจ้านี่เนี่ย F2 Super Kai เนี่ยคือมีในเกม Act Combat ด้วยนะฮะผมไป search ดูแล้วมีโมเดลอยู่ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย จะบอกว่าในนี้สวยกว่าหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะแต่ประวัติทุลักทุเลมากสำหรับ F2 นะฮะกว่าจะได้มาทั้งเกิดสงครามทั้งเกิด ระบบการเมืองนะครับทำให้เจ้านี่เนี่ยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันง่ายๆกันเลยทีเดียวทำให้ปัญหาต่างๆของมันเนี่ยโอ้โหผมถ้าผมเล่าเนี่ยผมย้อนกลับไปไกลเลยนะฮะไกลมากถึงขนาดที่ว่าอาจจะหมดแรงเล่าเลยทีเดียวเพราะว่าเจ้านี่ดราม่าเยอะจริงๆเอาประวัติคร่าวๆที่ F2 มันได้ทำดีกว่าสำหรับประวัติการทำงานของมันคร่าวๆนะฮะที่เป็นข่าวมานะครับสำหรับ F2 เนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือเจ้านี่นี่เคยโดนสึนามิด้วยนะ โดนสึนามิใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาภาพมาแปะให้ดูนะครับ ก็ทำให้เจ้านี่เนี่ยดีว่าไม่ติดอาวุธอะไรนะครับ ก็เลยไม่เกิดหายนะอะไรเกิดขึ้นซ้ำรอยหลังจากโดนสึนามิเข้าไป ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะฮะเจ้านี่เนี่ยเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 256 เนี่ยเขาบอกว่าจะมีเครื่องบินรัสเซียนะฮะเครื่องบินขับไล่ซูคอยซู 27 เนี่ยของกองทัพรัสเซีย 2 ลำเนี่ยได้บินเข้ามาน่านฟ้าของญี่ปุ่นนะครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ นอกเกาะริชิรินะครับใกล้ฮอกไกโดโดยบินไปทางใต้ เหนือทะเลญี่ปุ่นนะฮะก่อนที่จะหักกลับไปนั่นเองทำให้ F2 เนี่ยต้องบินเข้าไปเตือนเลยนะฮะแล้วก็วิทยุออกให้เขาออกจากน่านฟ้าไป
นี่บ้าหรือเปล่า
ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรต่อนะฮะซึ่งอาจจะแบบเขามีภาพแล้วก็มาเผยแพร่กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับมีอีกปีหนึ่งต่อมาไม่ถึงปีสิ
ฮะ
22 สิงหา 256 เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลนะตูโปเลฟตู 142 BFF เนี่ยจำนวน 2 ลำเนี่ยก็ได้บินเข้าสู่น่านฟ้าของญี่ปุ่นอีกเหมือนกันฮะในเกาะคิวชูสำคัญทางตอนใต้โดยใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีก่อนที่ F2 เนี่ยจะทำการขึ้นบินแบบรวดเร็วเพื่อแจ้งเตือนทาง เครื่องบินที่ลุกล้ำน่านฟ้าออกมาให้ออกจากพื้นที่ของเขาไปนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว F2 Super คอยเอ้ย Super Kai Super ไก่เนี่ยนะฮะผมว่า คงจะอารมณ์แบบมโนขึ้นมาหรือเปล่า ข้อมูลผมไม่แน่ใจไม่รู้ 100% นะฮะแต่ผมไม่มีประวัติจริงๆนะครับ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ซึ่งมันถูกแทนที่ด้วย F35 นะครับ F35 จริงๆ F35A Lightning II ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนนะครับ ทั้งๆที่สั่งไปต้องเยอะนะฮะ แต่พอได้ผลิตออกมาแล้วมันได้ไม่เยอะมากก็ทำให้เขาอาจจะเปลี่ยนใจตอนหลัง เพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่คุ้มเสียหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นมี F35 แล้ว ซึ่ง F2 มันก็เลยล้าสมัยไปนะครับ ประมาณนั้น ไปดูอาวุธกันว่า F2 Super Kai มีอะไรดีไปดูกันครับ ก่อนไปอัปเดตเรื่องอาวุธมันนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แล้วว่าอาวุธมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยอาวุธจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ก็คือปืนกล อันที่ 2 missile และอันที่ 3 missile เหมือนกัน รูปแบบของเขาเนี่ยคือมองไกลๆก็ยังไงก็ F16 นะฮะ <laughs> โอเค เราไปดูกันฮะว่ามีอะไรบ้าง missile อันแรก อาวุธอันแรกนะครับเป็น M61A1 20 มม อันที่ 2 เป็น ASM 3 Super Kai Super ไก่ อันที่ 3 เป็น ASM 1C 1C เราไปดู test อาวุธกันเลย อาวุธของเขานะครับ หลังจากผลทดสอบตอน beta ตอนแรกเลยที่ทำคลิปมาเนี่ย คือ missile เขา flare ได้ทุกอันนะฮะ ต้องทำใจยอมรับก่อนเลย เรา test จากปืนกลกันนะฮะ 26,000นะครับ แต่บางครั้งก็ทำได้ถึง 30,000 เลยทีเดียว damage ไม่แน่นอนนะครับสำหรับปืนกลไม่เข้าแบบ 100% มีฉลับได้ อันที่2นะครับเป็นซูเปอร์ไคยิงออกไปครับ ลำละ2ลูกออก 72,000 ก็รุนแรงใช้ได้ในสไตล์ญี่ปุ่นลำที่3ครับ missile ASM 1C 72,000 เช่นกัน สังเกตง่ายๆ เครื่องบินญี่ปุ่นเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายนะฮะไม่ได้เล่นให้ยุ่งยากก็คือหมายความว่าสไตล์การเล่นเนี่ยระดับการเล่นหรือว่า skill การเล่นเนี่ยคือเด็กเล่นใหม่นี่ก็สามารถเล่นได้เลยเพราะว่าให้ไหวพริบในการยิงก็คือเข้าโจมตี อาจจะทิ้งตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะแล้วก็โจมตีเป็นชุดเข้าไป อย่างที่เห็น แต่บางที damage ก็เข้าน้อยนะเป็นเพราะอะไร bug หรือเปล่าอาวุธก็ไม่ได้โหลดเร็วมากนะครับแต่ก็ถือว่าเร็วระดับหนึ่งอะ โอ้โห170,000มีให้บิน3ชุดอะ ผมว่าก็แอบโกงอยู่เหมือนกันนะครับอาวุธเขาก็ประมาณนี้ส่วนข้อมูลลึกๆอะเดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นละเอียดลึกๆเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับว่าอาวุธแต่ละอย่างโหลดประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้า burst หนึ่งทำ damage ได้เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ก็ 450,000 แหละลอง missile ชุดสุดท้ายก่อน 503,000นะ ถ้าไม่นับที่ไม่เข้าด้วยก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ เราไปลอง skill play เล่นกับ bot ดูแล้วเพื่อนๆมาวัดกันว่า ซูเปอร์ไคเป็นยังไง อ้อกรอบเกือบลืมไปเลยนะฮะสำหรับเจ้า F2 Super ไก่ <laughs> status เป็นยังไงไปดูกันฮะสำหรับเจ้านี่ status นะฮะก็จะมีเรื่องความแข็งแกร่งลำละ 8,060 นะครับเมื่ออัพเต็มนะครับเรื่อง status มันก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของความเร็ว speed สูงสุด 91 น็อตนะครับแล้วก็อัตราการเลี้ยวนะฮะหรือว่า ability นะครับอยู่ที่ 104 นะฮะส่วนเรดาร์8 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ after burner 121.9 มีทั้งหมด 12 ชุดเท่านั้นเองทำไมให้มาน้อยก็ไม่รู้นะทั้งที่เครื่องบินมันดูเหมือนจะบางเลยด้วยซ้ำหรือมันแอบจะมีอะไรดีหรือเปล่าเราต้องไปรอติดตามมันดูอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่ทราบครับใครขวัญใจ F-16 ตอนนี้ F2 Super ไก่มาให้เพื่อนๆได้เล่นก่อน F-16 จะเข้าเลยนะฮะเราพร้อมไปหรือยังพร้อมไปดูความโหดของมันหรือยังไปดูกัน เล่นกับบอทนี่แหละมันสุดแล้ว เล่นโดยไม่เปิดอาวุธอะไรเลยมาดูกัน บินเร็วอยู่นะ เกือบ800เลยนะ อุ้ย flare ปุ๊บจบเลย เฮ้ยโอ้ดึงทัน เกือบไม่ทัน โอ้ อะไรวะเนี่ย เติมอาวุธก่อนดีกว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มอดไหม้แล้ว นี่แค่ F-16 ลำเดียว ถึงก็ต้องลุมกันขนาดนี้เลย หรือฉันต้องบินไกลๆวะฉันบินไกลๆฉันโดนไง อ๋อมันบินไกลๆได้โถเอ้ยไม่ต้องยิงใกล้แล้วยิงไกลๆพอ มาไม่เข้าใกล้แล้วเครื่องบินมันยิงไกลได้นะฮะ อาวุธไกลมากนะครับ5 กิโลนะ ไปเล่นใกล้ทำไม มันก็ flare ได้เหมือนกันนะครับไม่คุ้มไม่คุ้ม flare แล้วใช่ไหมเอากลับ เรากลับ โอ้เรารู้แล้วว่ามันเข้าไปยิงใกล้ๆไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น damage ของมันแค่ 140,000ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับ missile นะ ถ้ามันไม่ flare นะก็เข้าอีกอ่ะ แล้ว missile โหลดเร็วด้วย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งหลบ missile เหมือนจะเหลือเราสองลำว่ะ Constitution นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนายอ่ะอยู่ไกลๆเราไว้ โอ้โหมันแฟร์ว่ะเพื่อน เราจะเสียเครื่องบินทั้งหมดไม่ได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราสอนให้มันรู้ว่า ของจริงเป็นไง แฟร์ดิ โอ้โหมันแฟร์ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันแฟร์ครับเพื่อนๆ แฟร์อีกดิ โอ้โหแฟร์จริงเครื่องบินผมจะตกหมดแล้วผมแค้นว่ะ โอ้โห สู้ยังไงเนี่ย ห่างโจ้ฮะ โอ้ยิงกระจายมากเวลาเล่นจริงปืนยิงกระจายจัด เดี๋ยวให้ผมใช้โปรแกรมความสามารถพิเศษที่ใช้สมัยก่อนนะในการรบเนี่ย ไปลูกใช้ความสามารถพิเศษดีกว่าเดี๋ยวนายตายนี่ไง เราจะแตกอะเราไปต่อฮะ เป็นไงครับเพื่อนๆหลังจากดูคลิป1แมตช์บอกเลยว่า แล้วมันมีปืนยิงเครื่องบินด้วยนะไอ้เนี้ยโอ้โห 170,000ครับโอ้โหดีเอาดิ เอาดิ เอาดิ โอ้โหดิ เอาดิ มันจะยิงเราก็พอ ไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัว มาใหม่ก็ปั๊มใหม่ ใส่ใหม่เหมือนกัน เฮ้ยมันแฟร์ไอ้บ้าเฮ้ย ฉันโมโหแล้วนะ แฟร์นักเหรอแฟร์นักเหรอ แฟร์นักเหรอ นี่ในพื้นที่เปิดนะฮะ แล้วถ้าเราเล่นในพื้นที่ปิดล่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นในพื้นที่ปิดบ้าง อย่างด่านนี้เป็นพื้นที่ปิดนะฮะอาจจะมาโฉบเฉี่ยวแล้วยิงแล้วก็โจมตีออกไปได้น่าจะดีกว่าเดิมมาพื้นที่ปิดแบบนี้นะฮะเราอาจจะแตกก่อนนะครับโอ้เราเจอเวลสูงๆนั้นเลย โอ้ย โอ้ไม่นะ เราบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์ศัตรูนะฮะ โอ้โห หล่นน้ำอีกแล้ว เสียดายมันไม่มีคนน่ะ ถ้ามันมีคนให้ด้วยก็คงจะดี ถ้าเราบินมาแล้วแบบมีคนถ่ายเนาะเราไปกับกองทัพอย่างเงี้ย คงจะเท่น่าดูนะฮะดูดิ แบบอย่างเงี้ย เนี่ยกองทัพโอ้โหอย่างเท่อุ้ย take off มาแล้วนะฮะมาใหม่มาใหม่นี่เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายให้ศัตรูยิงไปก่อนแล้วเราเข้าไปสนับสนุนไง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย izumo อย่างเงี้ยโดน ซูเปอร์ไคไป170,000เป็นไงล่ะ แล้วเราหันกลับมาเพื่อโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเป็นไงความรุนแรงไม่ต้องพูดถึง ดึงกลับ การบินแล้วเราก็ต้องจบนะฮะเล่นเหมือนจริงหน่อย โอ้ยไม่นะ สงสัยจะไม่ถึงฝั่ง ศัตรูมาถึงเรือนี้แล้วบอทไม่เห็นฉัน นั้นซุปเปอร์ไคโผล่ไปปุ๊บ ยิงเลย สวยงามครับโอ้โห เป็นการลอบโจมตีที่โหดมาก เรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นการลอบโจมตีแบบสวยหรู แล้วบินกลับไป เพื่อทำการอะไร ทำการอะไร อ้าวไม่ยิงล่ะไอ้สอง ไอ้สองไอ้สอง ไอ้สอง ยิงมันสิโอ้โห เกือบขีด แต่กลับมาได้นะฮะ ฝีมือการบินเราไม่เหมือนเดิมจริงๆ เอาใหม่ เมื่อกี้เป็นพื้นที่เปิดกว้างนะฮะยังไม่เจอที่แคบเลย มันเข้ามาที่แคบอย่างวะเนี่ย นี่ไง นี่ไงโหเป็นไง โหเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ถอนกำลัง เราไม่จบเราขอคำสั่งยิงอีกครั้งหนึ่งได้เลยผู้การ คุณต้องระวังด้วยนะสิ่งที่เกิดขึ้นมันแรงมากกับ damage 170,000ครับผู้การไป คุณต้องรักษาชีวิตนักบินกลับมาให้ได้โอเค mayday ไปดึง mayday ว้า ดึงเกือบไม่ได้ เกือบได้ mayday แล้วเมื่อกี้ โอ้โห ซุปเปอร์ไก่ของฉัน แรงนะเนี่ยมันเล่นไปอ่ะถ้ามันได้เข้าศัตรูได้ยิงเข้าศัตรูโคตรแรงเลย170,000แค่ missile อย่างเดียวโคตรสบาย ขู่หายเลยอ่ะ แล้วระบบ Aegis ด้วยเป็นเลเซอร์ด้วย เป็นไง ซุปเปอร์ไก่กลับมาให้ได้ การแต่ผมเหลือ missile ชุดหนึ่ง ผมขอกลับไปยิงเขาได้ไหม และทำภารกิจให้สำเร็จ นายเอาชีวิตลูกเรือเป็นสำคัญสิ ไม่ได้ครับผู้การผมทำเพื่อชาติ โอเคสรุปนะฮะสำหรับ F2 Super ไก่นะฮะหรือว่า F2 ซุปไก่สกัดนะฮะเจ้านี่ผมมองว่าเป็นเครื่องบินที่เฟี้ยวเลยฮะสำหรับเครื่องบินญี่ปุ่นจริงๆมันพัฒนาต่อได้นะผมว่าถ้าในเกมมันเก่งขนาดเนี้ยมาพัฒนาในเกมก็ได้ผมชอบนะฮะ <laughs> โอเค ก็เป็นที่ทราบกันนะฮะ เจ้านี่มี nickname นะฮะ หรือว่าชื่อเล่นว่า Viper Zero นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ารวมเกี่ยวกับ F2 Super ไก่ด้วยหรือเปล่า เจ้านี่ก็ความสามารถในการโจมตีนี่ถือว่าแรงมากนะครับ แต่ข้อเสียคือมัน flare ได้ แต่การ flare ได้ของมันเนี่ยก็ต้องแลกมา เพราะว่าอาวุธมันแรงจริงๆครับ อาวุธมันแค่ missile เดียว140,000แล้วอะไม่รวมปืนกล ปืนกลแค่ใส่มาเป็น prop เท่ๆเฉยๆนะฮะ แต่เขาจริงๆ ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยก็เล่นแค่ missile แล้วก็ทำการโจมตีระยะไกลไม่เข้าไปใกล้ๆแน่นอน ซึ่งหมายความว่าเจ้าซูเปอร์ไก่เนี่ยนะฮะมีอำนาจในการโจมตีระยะไกลที่สูงมาก ส่วน status คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ เพื่อนๆตัดสินใจได้เลยว่าจะซื้อไม่ซื้อจากคลิปนี้ไหม ผมก็บอกไม่ได้นะครับ ต้องลองเล่นเป็นออนไลน์จริงๆก่อนสำหรับคนที่ใส่ AA โหดๆก่อนนะฮะ เพราะนี่ผมก็เล่นแค่เป็นออฟไลน์แล้วก็เล่นเครื่องบินลำเดียวด้วย เวลาเล่นจริงๆ มันก็ต้องตัดสินใจประกอบกับลำอื่นด้วยถูกต้องไหมครับ เหมือนกับเราเล่น J35 หรือว่า PSF 01 ของ ประเทศต่างๆที่เราเล่นเข้าไปนะฮะ ก็เป็นว่าลำนี้ถ้าผมให้คะแนนเต็ม 10 ตอนแรกที่เป็นการเล่นครั้งแรกแบบนี้นะฮะ ผมมองว่าผมให้ได้ถึงประมาณ 7 เลยนะ ตัดเรื่องความเร็วออก ตัดเรื่อง flare ไม่ได้ออกนะฮะ แล้วก็ตัดเรื่องกินทรัพยากรเนี่ย เจ้านี่ถือว่าดีขนาดหนึ่ง เพราะว่าผมเล่นแล้วผมยิงไกลแล้วผมโอเคไงนะฮะถึง missile มันจะช้าไปหน่อยแต่แน่นอนศัตรูกลัวเราแน่นอนนะฮะก็อันนี้จบกันไปสำหรับ F2 Super ไก่นะฮะ รอให้มันมีออนไลน์เข้ามาก่อน เดี๋ยวผมจะเอา Mitsubishi F2 Super ไก่ที่ทำควบกับ Lockheed Martin เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับถ้าพูดผิดพูดถูกไงต้องขออภัยด้วยนะฮะเพื่อนๆก็สามารถทำการเพิ่มคอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลย เพราะว่าผมต้องการความรู้จากทุกคนจริงๆ ยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์แล้วก็มารีวิวของใหม่ๆให้เพื่อนๆดูตลอดละกันสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่กดสมัครสมาชิกมาด้วยนะฮะขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะว่าจะทำบอร์ดหรือไม่ก็แท่นนะฮะแห่งการสมัครเนี่ยให้แบบเป็นแท่นบูชาเลยแบบชาบูชาบูอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะยังไงอย่าลืมนะครับคอมเมนต์หน่อยว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ F2 Super ไก่นะฮะขอบคุณมากนะครับผมโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ บาย